นะครับ ในส่วนนี้เป็นการเริ่มต้นสเก็ตนะครับ ในส่วนของแบบ 2 มิตินะครับ ให้เรา new ขึ้นมานะครับ Training Template 2020 นะครับ เป็น Part Millimeter นะครับ กดโอเค วิธีสเก็ตนะครับ มีด้วยกันอยู่3วิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่1นะครับ ให้เรา กดเลือกคำสั่งสเก็ตเลยนะครับ เขาก็จะถามว่าเราจะสเก็ตที่ plane ไหนนะครับ มี front มี top มี right นะครับ ก็ในนี้ผมเลือก front นะครับ วิธีนี้จะเหมาะในส่วนของการสร้าง 3D Sketch นะครับ แต่ถ้าในกรณีสร้าง 2D Sketch เนี่ย เราต้อง ใช้คำสั่ง หัน plane เข้ามาขนานกับหน้าจอเรานะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะสเก็ตได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ เส้นตรงนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ โอเค วิธีแรกนะครับ ผม cancel ไป ต่อมาครับ มาดูวิธีที่2นะครับ วิธีที่2เนี่ย ให้เรามาดูในส่วนของ ด้านซ้ายนี้นะครับ Feature Manager Design Tree นะครับ เราต้องบอกโปรแกรมก่อนว่าเราจะสเก็ตใน plane ไหนนะครับ ก็ในที่นี้ก็จะมีด้วยกัน3 plane นะครับ ก็คือ Front Top และก็ Right นะครับ ในส่วนนี้ผมจะเลือกในส่วนของ Front Plane นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คลิกซ้ายนะครับ เราจะมี Pop up ขึ้นมานะครับ เราสามารถกดปุ่ม Sketch ได้เลย อย่างที่2นะครับ โดยการคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก Sketch ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ โอเค นะฮะ ในส่วนนี้ได้เหมือนกัน ผม cancel มาไปนะครับ ต่อมาครับวิธีที่3ครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะ extrude ของในส่วนของ 3D model ของเรานะครับ ให้เรามาส่วนอยู่ในส่วนของ feature เลยครับ extrude หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะบอกว่าจะถามเราว่าให้เราเลือก plane ไหนนะครับ ในที่นี้ผมเลือก front นะครับ โปรแกรมก็จะแสดงในส่วนของหน้า front plane นะครับหันมาขนานกับหน้าจอเรานะครับ เราก็จะสามารถสเก็ตได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ ในส่วนนี้ ในส่วนบางท่านนะครับที่ใช้สเก็ตจากมือนะครับสเก็ตจากกระดาษ อยากเห็นเส้น grid line นะครับ จะทำการเปิดเส้น grid line เพื่อให้เสมือนจริงในส่วนของการสเก็ตของในกระดาษมากขึ้นนะครับ ให้เราคลิกขวาครับพื้นที่ว่างๆนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาในส่วนของ Display Grid นะครับ นะฮะในหมวดของ Sketch นะครับ ผม zoom in zoom out นะครับ grid line ก็จะเล็กและกับขยายเป็น Resize นะครับ กับ Upsize ขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ ในที่นี้ผมขอปิดไปก่อนนะครับ ในส่วนของ Display Grid จะปิดแล้วก็มาคลิกขวาอีกทีครับ แล้วก็เลือก Display Grid แล้วก็จะปิดไปนะครับ มาดูในส่วนของ Sketch นะครับ ในส่วนนี้ ผมคลิกคลุมนะครับ delete เอาไปก่อน ในส่วนของ Sketch นะครับ เราก็สามารถสเก็ตสี่เหลี่ยมได้นะครับ ในส่วนนี้ โอเค วงกลมนะครับ วงกลมนะครับ ในส่วนนี้ โอเค ผมลบไปก่อนนะครับ ในกรณีที่เราจะใช้คำสั่ง ในส่วนของ Sketch นะครับ เริ่มที่ Line นะครับ ให้เราเมื่อเราคลิกคำสั่ง Sketch เลือกเมนู Toolbar นะครับ เป็นที่ Line นะครับ เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ เราจะยังไม่ปล่อยเมาส์เราปล่อยคลิกซ้ายนะครับ เราลากครับ แล้วก็คลิกครับ ลากแล้วก็คลิกนะครับ คลิกเสร็จแล้วก็ลากอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นการต่อเส้นไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งครับ เราจะไม่เลือกในส่วนของ menu bar ก็ได้นะครับ ให้เราคลิกที่พื้นที่ว่างๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ โปรแกรม SolidWorks เขาจะ based on ในส่วนของ Windows Base นะครับ ก็คลิกขวาครับ เลือก Sketch ได้นะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถเลือก Sketch ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องมากดใน menu bar ด้านบนนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ มาดูในการใช้ลากเส้นลาย Sketch นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมเลือกลายนะครับ ผมเริ่มจาก Coincident นะครับ เขาก็จะมีในส่วนของ relation ปรากฏอยู่ที่ข้างดินสอเนี่ยนะครับ เป็นสีเหลืองขีดสีเหลืองนะครับ แล้วในส่วนขององศานะครับ เขาก็จะขึ้นมาในส่วนขององศาให้เรานะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนของ เส้นปะสีเหลืองนะครับ หมายความว่าให้เรา เขียนเส้นที่ตั้งฉากกับเส้นก่อนหน้าที่เราสเก็ตนะครับ ในส่วนนี้ follow up ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตั้งฉากจากเส้นนี้นะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นเส้นที่ตั้งฉากกันนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้ แนะนำวิธีการออกจากคำสั่งสเก็ตนะครับ ในส่วนนี้ ในกรณีที่เส้นไม่บรรจบกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เมื่ออยู่ในคำสั่งลายนะครับ เราจะจบในส่วนของสเก็ตนะครับ ให้เราคลิกขวาครับ นะครับ ในส่วนนี้ เห็นไหมครับ ให้เราคลิกขวาครับ เลือก End Change Double Click นะครับ ในส่วนนี้ หรือเลือก Selection ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ออกจากคำสั่ง Sketch นะครับ โอเค ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้